ตัวนี้ครับ สุดยอดแล้วผมสำหรับค่ำคืนนี้ครับการจับปูครับฝนใหม่นะครับผม ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผมนี่ครับดูกล้ามครับเยี่ยมเยี่ยมครับผมลุยครับผม ไม่เห็นมานานแล้วนะครับเนี่ยสำหรับปูกล้ามใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม ดูครับ กล้ามโบงๆครับผม นี่ครับดูกล้ามครับผม ไม่เจอมานานมากแล้วครับสำหรับปู <laughs> นี่นะ อันนี้ฝนตกมาใหม่ครับมีเจอปูเจอ ปักเบ็ดกันอยู่นะครับ นานมากครับผมไม่ได้ไม่ได้เห็นแบบปูกล้ามใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นปูตัวเมียนะครับผม ผมได้ประมาณสี่ห้าตัวแล้วนะครับนี่ครับปู ประมาณสี่ห้าตัวแล้วอันนี้ ตัวนี้ผมจะปล่อยนะครับผมเพราะว่าเหมือน เขาลอกคราบมาปูอูมารู้จักไหมครับผม อันนี้ฮะ ตัวเขาจะแบบว่า นี่ฮะนิ่มๆครับ การจับปูนะครับผมให้ตัวนิ่มๆนี่เอาไปทำอะไรไม่ได้นะครับผมนอกจากเอาไป เวลาเขาลอกคราบแล้วก็เราลอกเอาเนื้อเยื่อข้างในเขานะครับเอาไปเกี่ยวเบ็ดตกปลานะครับผม ส่วน ถ้าเอาไปต้มไปทำอะไรก็กินไม่ได้เนี่ยดูดูดูผมกดกับเนื้อเขาจะนุ่มๆนะเนี่ยเขาจะลอกคราบนะครับผมลักษณะนี้ <laughs> ใช้การไม่ได้นะครับแต่มันผมก็ได้ประมาณห้าหกตัวครับนี่สำหรับการจับปูคืนนี้นะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ปล่อยนะครับผม ไปแล้วครับ <laughs> ไปจับมันต่อครับผม จะ เลยไปจับมันต่อครับอันนี้ผมมาจริงๆแล้วผมมาจับเขียดนะครับจะมาใส่ เหยื่อปักเบ็ดครับแต่ว่า พอดีมีปูด้วยครับก็เลยจับปูให้ดูกันเลยครับผม เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับปู เนี่ยอยู่ตามร่องร่องน้ำนะครับเวลาฝนมาใหม่ครับเขาจะออกจากรูครับเพราะว่าน้ำเขาท่วมรูนะครับผม ลักษณะ ปู นี่ก็ สี่ห้าตัวครับได้มา หอยเหยครับได้ครับ นี่ครับดูปลาครับมีปลาวิ่งในทุ่งนะครับ เห็นไหม นี่ครับดู ดูครับ เห็นไหม เห็นปลาครับ นี่ครับ นี่ให้ดูครับที่บ้านผม ประมาณนี้ครับปลา <laughs> ไปแล้วครับ นี่ครับมีรูครับมีรู เห็นมุมๆอยู่ครับเหมือนเขาจะ นี่อยู่ปากรู เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้โห โอ้โห พลาดครับผม ผมไปทิ้งอันนี้โดนปากรูเขานะครับเขาเลยมุดเข้ารูเลยครับ พลาดอย่างแรงครับเดี๋ยว จะลองลองล้วงดูนะครับว่าลึกหรือเปล่า ล้วงรูปูนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับ โอ้โห น่าจะไม่ได้ครับน่าจะ ทะลุฝั่งนี้นะครับเพราะว่าลักษณะแล้วน้ำไหลนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาตัวอื่นต่อครับ <laughs> ส่วนนี้ไม่ได้นะครับผม มัวแต่เล่นครับเนี่ยเอาไปครับไปหากันต่อครับ เสียงกบเสียงเขียดร้องอยู่นะครับ ได้ไหมตัวครับ เดี๋ยวอย่างเมื่อกี้นะเห็นไหมครับ <laughs> มัวแต่ถ่ายแล้วก็ เขาก็ลงรูไปนะครับอันนี้เขาขึ้นมาตรงกอหญ้าครับ ตัวใหญ่ครับมีหูตัวเมียด้วยครับผม แจ๋วครับผม นี่ครับผมแงะซ้ายแงะขวามา <laughs> ไอ้กามทงครับอีกหนึ่งตัวครับผม นี่ฮะ สวยๆครับ แหมเจ๋วๆจริงๆครับเดี๋ยวจับใส่กันเลยครับ ไปไปหาต่อครับปูดูท่าขึ้นครับเนี่ยน้ำ ท่วมทุ่งนะครับผมช่วงนี้ น้ำใหม่นะครับมา ปีนี้ปีแรกเลยครับเนี่ยเพิ่งจะเห็นนะครับนะน้ำท่วมทุ่ง นอกจากอีคืนที่จับกบไปชุดนู้นนะครับ ก่อนเมษานะอะไรเนี่ยน้ำเพิ่งมาใหม่นะครับปีนี้ ไปครับลุยกันต่อครับ นี่ครับปูนะครับลักษณะ การขึ้นครับระหว่างน้ำท่วมมันเดี๋ยวให้น้องจับนะครับผม <laughs> ถ้าเป็นผมจับนะครับลีลาครับกว่าจะได้แต่ละตัวนะครับ กองหมุนหน่อยนะฮะ บางทีก็ ที่ไม่จับไม่ค่อยได้ไม่ใช่นะผมจะถ่ายนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาข้างบนนะครับปู เนี่ยมันจะขึ้นมาบนกอหญ้านะครับน้ำมาใหม่ครับ อันนี้พ่อหนุ่มนี้เขา ลุยมาแล้วครับเปียกมาแล้ว <laughs> ลงได้ดูผมครับนี่ เละเหมือนกันครับไม่ต้องกลัวครับสำหรับสายลุย โน่นครับโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ นะครับ บับ นี่ครับ ลุยจริงๆครับลงจริงๆครับ แจกจริงๆ หลายตัวแล้วนะครับปู นี่ฝนแรกมาก็มันก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเอาครับ บับเขาให้ครับผม ปูนานะครับผมปูนาหาเกครับ
ตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมียมันเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับผม สายรุยไม่คุยเสียเวลาครับเลอะหมดครับ ปีงจะกินได้สักครั้งนะครับ ปูนะครับ ปูนาแท้ๆนะครับนี่ แท้ไม่แท้ครับให้ดูครับนี่เข้ากำลังเพิ่งหวานนะครับ นี่ฮะ กบเสียงเขียดร้องครับผม ก็หากินกันเรียบๆง่ายๆนะครับสำหรับ พรานไนท์คนป่านะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่องเล็กๆนะครับ ช่องบ้านๆนะครับ ไปฮะ ให้น้องลงครับ บอบ ไปไงครับผม หาปูเฮ้ยเต้นนั่นช่องน้ำไหลนู่น
ไหลพี่เห็นแล้ว
นั่นไงนี่ไง นี่ครับผมใส่ทั้งหญ้าเลยมันจะได้ไม่กัดเขียด เฮ้ย จะกองจะหมุนๆหน่อยนะครับ <laughs> ถ่ายจริงๆครับเหตุการณ์จริงครับไม่มีเขียนบทเขียนตัวละครนะครับ <laughs> ทุกคลิปที่ผมถ่ายนี่สถานการณ์จริงหมดนะครับ ปลา ปลาครับ เห็นปลาขึ้นครับ ยังไงครับ นี่ครับช่องน้ำไหลครับผม <laughs> อะไรวะนะ
โอ้
จับปู ทำไมจับปูต้องทิ้งตัวขนาดนั้นวะ
ให้มันหล่น
<laughs> นี่ครับผม นี่ไอตัวกำโพงไหมครับ นี่ครับ
เอาแล้วมันผ่านลบมาเรื่อยในกรามหัก
ลบกันมา หลายตัวแล้วครับเนี่ย กองจะเขย่าเขย่าหน่อยนะครับจังหวะ
ตัดด้วยปลากิม
ฮะ
ตัดด้วยปลากิม
ไหนดิ เดี๋ยวมาดูว่าปลาอะไรครับ ดูความสมบูรณ์ของหมู่บ้านผมนะครับนี่ อืมตัวสวยๆครับนี่ดูปลาครับ เฮ้ยปลากัด เฮ้ยปลากัดเอามานี่พี่เอาไปเลี้ยง เฮ้ยปลากัดเฉยครับผม มาได้ไงครับผมเนี่ยลูกหมอวะนะ
สายใช่ไหม
ไหนดูดิ ปลากัดนะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับชัดปะเนี่ย ปลากัดหรือปลากิมครับผมแต่ผมว่าน่าจะปลากัดนะครับน่าจะลูกหม้อนะครับหมาได้ไงครับนี่ นู่นครับผม ไกลๆนะครับ ซุปเปอร์แมนไปแล้วบอม <laughs> ได้ไหมเนี่ย
ได้เลยพี่
<laughs> นักมวยเก่าก็ไหวไหวอยู่แล้วครับ อันนี้ปลากัดนะครับเดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงนะครับ มันมีตัวอูมตัวนะพี่พี่ปล่อยทิ้งไว้
นี่มีโอมแข็ง จับดูเจ็บมือเลย ไม่ได้นั่นนะ
นี่ครับผม
จับตัวนั่นมัน
ก็ ยาวๆไปนะครับเคยเห็นว่าครับ <laughs> จับปู แต่เป็นสมัยแต่ก่อนนี่ไม่ต้องมาเปียกเลอะเทอะอย่างงี้ครับฝนตกทิ้งก็เช้าๆนี่ก็เดินไปก็ได้กินแล้วครับ
ต้อง
โอ้ยนี่ครับนี่ ไอ้กล้ามทงครับกล้ามทงครับ บับ ได้ไหมนะ
ได้
สวยดูกล้ามครับผมหน่อยครับ อือนี่ฮะดูให้ดูกล้ามครับ แจ๋ว กล้ามใหญ่ครับ จากจะจับเล่นๆนะครับ เล่นไม่ได้นะครับ ทีแรกมาจับเขียดนะครับเนี่ย เขียดใต้ห่ามาแล้วเนี่ยโอ้หนีบ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ เขียดไว้ปักเบ็ดครับหน้าบ้าน น้ำมาครับ เราจะไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยมือไปนะครับ <laughs> จังหวะการหากิน ก็แล้วแต่ครับบางทีก็จะเจออะไรก็หาไปเรื่อยครับ หวังอันนี้ก็อาจจะไม่เจอครับ อาจจะเจออีกอย่าง นี่ครับ ไม่มีฉากไม่มีตัวละครนะครับ ดูครับ ยาวๆหน่อยนะครับ ปล่อยเลยปล่อยเลย นู่นครับนู่นอีกตัวครับ บอม
โอ้ยหลอกกูไปแล้ว
ไง หนีบดิ
ไม่ใช่ปัญหาพี่ นี่กูกด อืมหลุด ยิ่งกดปูยิ่งหลุด
นี่นี่ครับ สวยๆครับผมปูบอม
ไปมาปูเต็มถุง
<laughs> ปูเต็ม นี่ครับ ไอ้เด็กขวดนี่ เดี๋ยวหาว่าผมกินเบียร์นะครับ ผมใส่ประกัดนะครับผม
ป่า
จะเอาไปเลี้ยงนะครับ นี่แล้วครับ ฟ้าบ ได้ไหมนะ เนี่ยดูครับ ไม่มีการเมคครับ ไม่มีสตันไม่มีตัวแสดงนะครับ เหตุการณ์จริงครับ <laughs> ดูครับมันเปียกจริงๆครับ หมดแล้วลูกปืนผม ลูกกระสุนนะครับ <laughs> หาว่าลูกปืนลูกปืน
ดีนะมาแค่สิบลูกอะ
<laughs>
ถ้ามาเยอะกว่านี้ใส่เปียกหมด
น่าจะเททิ้งนะ <laughs> เกือบครับ เกือบจมน้ำครับ
ถ้าทำจริงๆก็น้ำยามองนะครับเนี่ย
อื้อหือแจ่มเลยดิ ต้องจัดแล้วเนี่ย
หืม
ต้องจัดแล้ว
แบบไง
<laughs> อย่าพลาดเลย นี่ครับ จะน้ำยาหรือว่าจะต้ม เตาะพีลวงกันดิตรงเนี้ย
นะ
<laughs> ตอนมาทีแรก
ลอยลอยยังอยู่
<laughs> นี่อร่อย ลอยผมเดินไปแล้วล่วงครับเนี่ย เหตุการณ์จริงครับไม่มี ไม่มีฉากนะครับ เมื่อกี้ผมเดินมารอบมาเราเดินย้อนกลับนะครับ จริงๆมันก็หลายตัวแล้วครับ แต่ว่าผมถ่ายไปด้วยอะไรด้วยครับเราไม่ค่อยถนัด อันนี้มีน้องมาด้วยครับ เราถ่ายให้น้องจับครับ มันจะ ได้เห็นกันถนัดถนัดนะครับ การจับปู มันมีตัวตรงเข้ารูตรงไหน ตัวตัวยี่บัลเลอร์กามทงเลย ผมยังมองไม่เห็นเลยครับนะ น้องตาดีครับ นี่ครับ ใส่เลยทั้งนี้เลยเขียดมันจะได้
หนีบเขียดเลยนะ
ฮะ
หนีบเขียด
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปใส่อีกตะข่าย
เขียด
ดูครับนี่ จานทงๆนะครับนี่ แต่ละตัวนี่ครับ สุดยอดครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ครับการจับปูครับฝนใหม่นะครับผม ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผมนี่ครับดูกล้ามครับเยี่ยมเยี่ยมครับผมลุยครับผม น้ำไม่ท่วมรูดิ
แต่เมื่อคืนตกเยอะใช่ไหมแต่ฝนนะ
น้ำเพิ่งจะท่วมรู เลยใครขมวดอะไรนะดักปลาไหลเลยเลยนะ
นะ
นะ
ไม่รู้ แต่มันมีคนดักเยอะนะ
ไหน
แถบนู้นอืม
ฝั่งนู้นเหรอ ปลาไหลอ่ะ
อะไรใส่หลัน ผมก็นึกว่าพี่ ตอนแรกอะ
<laughs> อันนี้ เขาไข่นะครับผม ผมจะปล่อยนะครับเห็นรูปครับเนี่ย เต็มท้องครับเนี่ยยุบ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 ข้างในนะครับ ไปนะ ไม่เอานะครับ เราต้อง <laughs> กินไปต้องรักษาธรรมชาติด้วยนะครับผม ใช่ครับอันนี้ผมใส่เบ็ดไว้ครับแล้วก็เจอ ปรูปรู นู่นต้นนั่นปากรูนู่น เห็นไหมนะ
เห็นไหม
นู่นครับอยู่ปากรูครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้
มีโดนเมื่อไหร่ไปแล้ว
ฮะ ไหน เออเนี่ยรูอะไร นี่ครับผมลักษณะรูอะไร <laughs> จะแบบนี้ครับมีตัวนะครับเนี่ย รูแบบนี้เพราะว่าน้ำหวานน้ำท่วมครับ นี่ผมจะแย่ดูเล่นๆนะครับ มีตัวนะครับเนี่ย น้ำหมุนติ้วติ้วติ้วครับยุบยุบยุบยับเลยครับ <laughs>
เข้าไปแล้ววะ
เขารู้ไง ลึกป่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยเห็นนะ เห็นขามันอยู่นะ ลองกิ่งละแย่ไปเลย
เดี๋ยวหนีบตามมาเนี่ย
นี่ครับดูวิธีการเอาปูออกจากรูนะครับ ลึกไหม โอ้ ปล่อยเลี้ยงไว้ขนาดนั้นแล้วเนี่ย <laughs> เลี้ยงเลี้ยงไว้ก่อนครับ นี่มันมีหลายรูนะครับ นี่รูปลาไหลครับเนี่ย เอาเบ็ดหย่อนแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย นี่นะผลงานการจับปูนะครับ <laughs> สองคนกับน้องนะครับนี่ โอ้ไม่ใช่เล็กๆนะครับเนี่ย นี่ครับฝนใหม่ครับปูก็มีนะครับผมปลาก็มานะครับเดี๋ยวปลาก็ไปดูกันอีกคลิปนะครับอันนี้ คลิปจับปูนะครับ นี่ครับนี่ของน้องจับเมื่อกี้นี้ ปูอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหนีบมือครับผม นี่ครับการจับปูนะครับ ฝนแรกนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับลักษณะการจับปู สวยๆครับนี่นะครับผม ปูนะครับสวยๆก็ฝนแรกนะครับนี่ครับจับสองคนกับน้องนะครับ เดี๋ยว ดูนะครับสำหรับช่องเล็กๆนะครับฝากกดติดตามมาด้วยนะครับมาชมกันจับปูนะครับนี่ครับฝนใหม่ครับ ปูตัวใหญ่ๆครับนี่ ก็นี่นะครับผลงานสำหรับ จับปูนะครับ ก็ลำลานไปเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับช่องเล็กๆครับพรานไนท์คนเดินป่านะครับนี่ฮะนี่ผลงานการจับปูครับปีนึงจะมีสักสองสามครั้งเองนะครับ ไม่ได้จับกันง่ายๆนะไม่ได้แบบดักหนูนะครับผม ก็ลำลากันเลยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ